วัสดีครับ กลับมาพบกับช่องตี๋ลำโพงซิ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าอัปเดตนะครับเพิ่งมาเติมนะครับสำหรับแอมบราซิลนะครับ ที่ใครหลายคนถามกันเข้ามานะครับบราซิล 8,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้นี่งานตัวนี้นะครับบราซิล 8,500 วัตต์ งานมีพัดลมในตัว 2 ตัวนะครับ ที่ใครหลายคนเอาไปขับกันนะครับ ขับ mid low ก็ได้นะครับ ขับ sub bass ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวแรงจัดๆนะ เดี๋ยวผมพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ รายละเอียดงานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ มีอันนี้ตัวใหญ่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ คาปานะครับ คาปาใหญ่นะครับ ให้ดูคาปาใหญ่ 3 ลูกนะครับ คาปาใหญ่ 3 ลูก เฟสสวยๆนะครับ เฟสใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับ 2 ตัวเป่านะครับ นี่นะครับ พวกขั้วบงขั้วแบตนะครับ มีตัว cover ไว้หมดนะครับ งานสวยๆนะครับ ตัวนี้ใครที่สนใจนะครับ ขับ mid low นะครับ หลายๆ ดอกนะครับ ขับดอก sub bass 12 นิ้วนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ ไม่แรงนะครับ 3,899 บาทเท่านั้นนะ 3,899 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้สำหรับแอมบราซิลนะครับ ใครดูแล้วนะครับ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถูกใจ